ฮ่า หม้องจอดบ่มีครับ เดี๋ยวเราสิจอดหม้องเดินหม้องนี้เลยนะ จอดแบบ จอดแบบให้คนจำอะฮะ จอดแบบให้คนจำเลย จอดหม้องนี้เลยนี่ หม้อง หม้องรถบริษัทเขาเติมน้ำมันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องวน วนนะ วนแล้วก็หัวเสียบไปพุ่นแล้วก็ถอยหลังเข้ามา ประมาณนี้ฮะ จอดหม้องนี้เลย เขาจั่งสิรู้จักเราไง โอ้ รถหลายคัก เที่ยงคืนพู้นล่ะสิได้ขึ้นของ รถเขาไปรับงานกัน เราสิถอยครับ จัดเลยเรา บ่มีหม้องจอดเนาะ จกหลังรุ่นนี้บ่ค่อยดี แนมบ่ค่อยรู้เรื่อง เลยหางพับไปแล้ว เล่นปั๊มน้ำมันเขาซะเนาะ พวงมาลัยก็หนักหนักรุ่น เออ ขาดเป็นหยังวะ โอเค